ถ้าให้คุณเลือกคุณเลือกใคร
ธวัชชัยสัจกุล
ทำไมชอบบิ๊กหอย
ลูกชายรูปหล่อ
ถ้าคุณกระรอกเลือกเลือกใคร
ปวีณาหงสกุลพี่
นโยบายอะไร
รณรงค์ต่อต้านเกี่ยวกับโสเภณีเมียผมจะได้เลิกเป็นกะหรี่สักทีพี่
โพลมันออกมาแล้วก็มีอยู่สามคนหน่อยหอยหมักหรือหมักหอยหน่อย
ผมเลือกมิตรหอยหน่อยพี่
ใจผมติ๋มหอยเหี่ยว
ผู้ว่ากทมเนี่ย เจ๊นั่งทางในดูยังว่าใครจะมีสิทธิ์ที่จะได้แขวนป้ายเป็นผู้ว่ากทม
รู้ค่ะ
แต่ความจริงหลายๆคนนะครับผู้มีเกียรติที่มีสิทธิ์ที่จะไปเลือกตั้งผู้ว่ากทมหลายๆคนเขาก็เหมาะที่จะเป็นผู้ว่า
ครับ
แต่ผมว่าผมก็ไม่ได้เชียร์ใครนะครับเอาความรู้สึกของผมคนที่เหมาะผมว่าสมัครเนี่ยเหมาะ ใช่ไหม พี่คิดว่าขวักเนี่ยเหมาะไหม ทุกขวักนี่ผมว่าเหมาะมากครับพี่
ไอ้ควักไม่ลง
ไอ้ไอ้ควักไม่ได้ลงเหรอ
คนอะไรชื่อกวัก
พูดถึงนะก็ไม่ได้เชียร์นะในฐานะที่ผมคะแนนเสียงผมแค่คะแนนเดียวก็ไม่สามารถทำให้สมัครเนี่ยแพ้หรือชนะหรอกครับ แต่การจะเลือกผู้ว่าสักคนหนึ่งผมว่าต้องเอาคนที่รู้จักกรุงเทพจริง
อืม
ใช่
อ่าเพราะทุกคนที่ที่ลงคะแนนที่มาลงรับอาสารับใช้กรุงเทพเนี่ยก็เก่งทุกคน
ครับ
แต่สมัครเนี่ยจะเหมาะกว่าคนอื่น ไม่ได้เชียร์นะครับแต่ก็พูดให้ฟังอย่างเงี้ยเพราะผมเชียร์ไม่ได้อัดวิดีโอนี่เชียร์ใครคนหนึ่งผมก็ติดคุก
เออ
แต่ผมรับนโยบายมาจากกทม
ครับ
ให้เรามาประชาสัมพันธ์ในฐานะที่ผมเนี่ยเป็นคนของสมัคร ใครพูดวะ
โอ้โหก็พูดเอง
ดังนั้นสมัครเนี่ยเหมาะอ่ะเงี้ย สะพานข้ามทางแยกเมื่อก่อนเนี่ยสมัยสมัครเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมทุกคนบอกโอ้ยเป็นไปไม่ได้ impossible แบบแบบโอ้โหนโยบายแบบนี้ทำไม่ได้
อืม
เดี๋ยวนี้เป็นไง ถนนวงแหวน
เป็นไงพี่
อ้าวไอ้เฮียนี่อยู่คนละพรรคกับกูแน่ๆเลย
นะ
ถนนวงแหวนที่พ่อไปเมาหลับตรงนั้นไง
โอ้
ก็สมัคร
โอ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าสมัครดีคนเดียวดูนโยบายของใครจับต้องได้
้ ครับ
ใช่
นโยบายทุกคนดีหมด
อืม
ถ้าให้คุณเลือกคุณเลือกใคร
ธวัชชัยสัจกุล
บิ๊กหอยจากประชาธิปัตย์
ใช่
ทำไมชอบบิ๊กหอย
ลูกชายรูปหล่อ
อ้าวแล้วลูกลูกสมัครเป็นรูปเหรียญด้วยเลย นโยบายประชาธิปัตย์ก็ดี
ดี
ถ้าคุณกระรอกเลือกเลือกใคร
ปวีณาหงสกุลพี่
ปวีณาจากชาติพัฒนา
ครับผม
นโยบายอะไร
รณรงค์ต่อต้านเกี่ยวกับโสเภณีเมียผมจะได้เลิกเป็นกะหรี่สักทีพี่
อ้าวแล้วกูจะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ
อ้าวทำไม
แล้วกูจะทำอาชีพอะไรต่อแล้วนะ
บ้านมึงถูกดีซะด้วย
พันเอกประจักษ์สว่างจิต
เขามาเหรอวะ
ผมชอบนโยบายของแก
อ๋อมึงจะเลือก
เออ
อ๋อ
นโยบายแกจ้างยามห้าหมื่นคน และจะตีระฆังทุกจุดทุกหนึ่งชั่วโมง
จ้างยามห้าหมื่นคน ตีระฆังทุกจุด กูไม่เลือก
ทำไมอ่ะ
เที่ยงคืนมันตีคนละสิบสองทีนะแม่งไม่เคาะกันลั่นกรุงเทพเลยเหรอ แล้วกูนอนอยู่กับเมียว้าหมดยกอีกแล้วต้องลงอีกแล้วกู ไอ้ชิบหายแล้วก็ปีนกันอยู่ทั้งวันอย่างนั้นตายหาเราเป็นคนเคารพกติกาสังคมด้วย
เมียเขาตีเก้งเดียว
แต่พันเอกประจักษ์ก็ดีนะ
ดี
เด็กนักเรียนม หนึ่งถึงม หกนั่งรถโดยสารฟรี
อืม
เออปราบยาเสพติดอันนี้ดีใครค้าใครขายยาเสพติดไอ้คนนั้นนะขายชาติอ่ะอันนี้ดีอันนี้ดี
ครับ
วินัย
วินัยสมพงษ์
ใช่
ชอบอันนี้อิสระเนี่ย
ครับ
ชอบนโยบายอะไรวินัย
ชอบที่เขาพูดไม่ค่อยรู้เรื่องดี
สู้ตายฮะ
น่ารักน่ารัก
เออ คุณเดิม ให้เลือกเลือกใคร
สุดารัตน์เกยุราพันธ์
ชอบอะไรสุดารัตน์
เป็นผู้หญิงอ่ะ ไม่น่าชอบเหรอ ผู้ชายทำอะไรได้ อ้าวมองหน้าอีก ก็ก็ชอบไงคุณบำเรอ จะให้ว่ายังไงหรือคุณเริง
อ่ะ แกแอมซะก่อนในเสื้อแดงวันนี้ เลือกใคร
เบอร์ห้า
อุ้ยตรงกันเลยเบอร์ห้าสุดารัตน์
ประหยัดไฟดิ
อ้าว
เขาจะเลือกตั้งแล้วมึงยังมาซื้อตู้เย็นอยู่เลย
จะจะเอาตู้เย็นไปซ่อม อย่าแก้ผ้า
ทำไมชอบสุดารัตน์
ก็ ก็ชอบแล้วกันนะ นโยบายเขายังไม่รู้เลยนโยบายมีอะไรบ้าง
แต่วันนี้ดูยู บี ซี ช่องเจ็ด สมิธเขามาออก
อ๋อ
เขาบอกว่าถ้าเกิดสมัครเป็นผู้ว่าเนี่ยกรุงเทพจะแย่กว่านี้ เขาบอกให้เลือกเขา นโยบายเขาดีนะเขาบอกเกาะสมิธนะสมิธลงฮะ
ลงเลยนะ
ลง
เกาะกลางถนนเนี่ยเอาไว้ก็เปล่าประโยชน์เขาจะปลูกผลไม้ที่กินได้
อืม
เวลารถติดติดหมุนกระจกไปกินผลไม้ได้ นโยบายที่อะไรวะเนี่ย สมมติถ้ากูจะกินทุเรียนกูบิดมาลูกแล้วกูลืมมามีดไปกูไม่ทุบพวงมาลัยเบี้ยวเลยเหรอ เออแต่ว่าตอนนี้โพลมันออกมาแล้วก็มีอยู่สามคนหน่อยหอยหมักหรือหมักหอยหน่อย มันดูว่าอะไรไม่บูดก็เลือกคนนั้น
มันยังไงกันนะพี่
หน่อย
หน่อยใคร
ก็สุดารัตน์เกยุรพันธ์
แล้วหอย
หอยก็บิ๊กหอยธวัชชัยไง
แล้วสมัคร
ก็สมัครอ้าวสมัครต้องแปลมึงยังไม่รู้เรื่องเหรอ
อืม
สมัครก็คือสมัคร
โอ้โหสมัครคึกแต่ถ้าใจผมให้ผมเลือกผมเลือกมิตรหอยหน่อยพี่
สมิธ
สมิธธวัชชัยสุดารัตน์
อ่า
ใจผม ติ๋มหอยเหี่ยว
เออยังมีติ๋มมีคนนี่หว่าเนี่ย
อ่าติ๋มบินไทยหอยธวัชชัยอีเหี่ยวเบอร์สิบหก
มีหอยธวัชชัย
ก็ดีนะท่านคุณหญิงกัลยา
โสภณพานิชพี่
โสภณพนิชอันนี้นโยบายก็ดีจะช่วยเหลือเด็กลูกคนจนๆเนี่ยที่ไม่มีโอกาสได้เรียนโรงเรียนดีๆได้มีโอกาสเรียน
ดีมาก
แต่ชอบใครก็เลือกคนนั้นแล้วกัน
ครับ
อยู่ที่สิทธิ์ของท่าน
อยู่ที่สิทธิ์ของท่านก็ว่าแต่แต่คนที่ดูวิดีโอก็คงจะไม่มีสิทธิ์มาเลือกแล้วเพราะว่าอีกสิบกว่าวันเอง
ครับ อ่า อ่า
อืม
แต่ผมว่าสมัครเนี่ยเหมาะ
ไม่ได้เชียร์
ไม่ได้เชียร์
อ่า
เชียร์ทำไมอ่ะ
ไม่ได้เชียร์สมัครนะ
อ่า
อ่า <laughs> พูดบ่อยเหลือเกินนะ
มิดถอยหน่อยอยู่แล้วชั่วโมงนี้
แต่สุดารัตน์ก็ดีกว่านะผมว่า
เพราะว่า
อ้าวสุดารัตน์ทำทางรถไฟทำสะพานลอย อะไรเยอะแยะไป
ทำยัง
ทำแล้วแต่ยังไม่เสร็จไง จะให้ทำแล้วเสร็จเลยแล้วมันเป็นไปไม่ได้หรอก
ทำได้ไง ก็เขายังไม่ได้เป็นผู้ว่าเขาทำได้ไง
ก็เดี๋ยวได้เป็นเขาก็ทำเลยไง
ก็ไม่ได้เป็นผมว่าสมัครได้
โอ้โธ สมัครเก่าแก่จัดคนรู้กำพืชรู้ไส้ แต่สุดารัตน์ยังใหม่คนใหม่คิดใหม่ทำใหม่
อ๋อ
อ่า
สมัครก็ดังสุดารัตน์ก็ดัง
ดัง
มีแต่คนดังๆลงกันเที่ยวนี้เนาะ
ครับ
เออพี่โน้ตทำไมไม่ส่งแม่พี่ลงบ้างอะ <laughs> แม่แม่พี่โน้ตก็ดังนะครับ
ดังอะไรพี่
เอ้าโฆษณาโทรศัพท์มือถือไง
นิโคเหรอแม่พี่โน้ต
โอ้ยอะไรจะสวยขนาดนั้น
ไอ้คนไหนอะพี่ไม่เคยดู
แม่เขาคนนี้ไงโอ้ยเยอะ ยุคนี้ก็พัฒนาแล้ว
ไหนดูไม่ชัดแม่พี่โน้ตทำหน้าไงออกทีวี เฮ้ยไม่ใช่แม่พี่โน้ตแล้ว
แม่ใคร
อันเนี้ยแม่มึงเนี่ย
อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง Like Comedy นะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม โอ้โห ติดตามกันเป็นนานๆ ของฮาๆยังมีอีกเพียบ
เพราะความสนุกและความฮาต้อง Right Comedy ค่ะ กดสับตะไคร้กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ